เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่สามที่คงจะต้องพูดคุยก็คือเรื่องของปัญหายาเสพติด ในระยะที่ผ่านมานั้นรัฐบาลได้มีนโยบายโดยเฉพาะเรื่องของห้ารั้วนะครับป้องกันบวกกับการที่เข้มงวดกวดขันในเรื่องของการปราบปรามมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งแม้ว่าจะได้ทำให้มีการจับกุมนะครับปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นรวมทั้งรายที่ใหญ่ขึ้น แม้กระทั่งผลสำรวจของ ทางสถาบันสำรวจความคิดเห็นก็บ่งบอกว่ามีความพึงพอใจระดับหนึ่ง แต่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้ตัดสินใจว่าจะต้องยกระดับของความเข้มข้นในการดำเนินนโยบายทางด้านนี้มากขึ้น นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของ การปราบปรามและก็การป้องกันการลักลอบยาเสพติดผ่าน ชายแดนเข้ามานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าจะมีการเข้มงวดกวดขันในพื้นที่เหล่านั้นนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพผมเองได้พบปะพูดคุยกับทั้งกรรมาธิการของสภาทั้งกับผู้ปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ตกลงที่จะจัดเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นทำให้เราสามารถที่จะตรวจสอบและสามารถสกัดกั้นการนำเข้าสารต่างๆหรือยาเสพติดเข้ามานะครับจากชายแดนของเรา ส่วนในแง่ของการทำงานกับชุมชนนะครับในอีก สี่รั้วนั้นนะครับก็จะมีการเพิ่มเพิ่มพูนกิจกรรมที่ทำกับประชาคมซึ่งที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะได้ผลรวมไปถึงกระบวนการในการที่จะทำให้เกิดการบำบัดนะครับสำหรับ ผู้ที่เสพยาโดยความสมัครใจนะครับคือเป็นการบำบัดโดยสมัครใจซึ่งเรามีการตั้งเป้าว่าจะต้องเพิ่มสัดส่วนตรงนี้ให้ได้นะครับและที่ผ่านมาก็เริ่มเพิ่มมามากขึ้นนะครับแต่ว่าจะมีการทำงานละเอียดลงไปในระดับพื้นที่ในระดับชุมชนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งผมทราบดีว่าเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนจำนวนมากนั้นมีความห่วงใย